ค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ เดี๋ยวจาดีจะมาเสนอวิธีการทำแจมแบบเจชนิดหนึ่งเป็น peanut butter ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า peanut butter เนี่ยชื่อมันเป็น butter แล้วมันเจได้ยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนผสมกันค่ะว่า peanut butter มีส่วนผสมอะไรกันบ้างค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำส่วนผสมว่า peanut butter เนี่ยค่ะ เรามีส่วนผสมอะไรบ้าง ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ ของเราจะมีถั่วค่ะ ถั่วเนี้ยเป็นถั่วลิสงอบค่ะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีถั่วลิสงอบชนิดเกลือแบบที่จำดีมีนะคะ ก็เอาเป็นถั่วลิสงธรรมดา แล้วก็มาใส่เกลือเพิ่มทีหลังได้ค่ะ ส่วนผสมตัวสำคัญต่อไปเนี่ยจะเป็นน้ำมันค่ะ น้ำมันจะดีใช้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่บ้านเนี่ยมีเป็นน้ำมันพืช หรือว่าเป็นน้ำมันถั่วลิสงจะดีมากค่ะ แต่น้ำมันถั่วลิสงเนี่ยจะหาซื้อยากนิดนึง เพราะว่ามันราคาค่อนข้างแพงค่ะ แล้วก็แต่กลิ่นของมันเนี่ยจะดีกว่ากัน ส่วนตัวสุดท้ายอันนี้ค่ะ เป็นน้ำเชื่อมค่ะ เป็นไซรัปหาซื้อได้ทั่วไป แต่ว่าถ้าใครใช้น้ำตาลผสมกับน้ำแล้วก็เคี่ยวก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ไม่แนะนำให้เป็นน้ำตาลธรรมดานะคะ เพราะว่าน้ำตาลธรรมดาเนี่ยพอเอาไปผสมกันเนี่ยค่ะ มันจะเป็นหยาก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 ตอนเอาไปทำเป็นแจมเนี่ย มันจะไม่อร่อยเท่าเป็นน้ำเชื่อมค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ ว่าวิธีการทำเนี่ยจะทำยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะเรามาดูวิธีการทำ peanut butter กันนะคะ ว่าทำยังไง peanut butter เนี่ยเราเอาส่วนผสมทั้งหมดใส่เข้าไปในเครื่องปั่นค่ะ แล้วก็ปั่นจนเข้ากัน แล้วแต่ว่าใครชอบเป็น crispy หรือว่าใครชอบเป็นธรรมดาค่ะ เราใช้ถั่วทั้งหมดเลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ระวังร่วงนะคะ โอเคค่ะ ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ตัวน้ำมันที่เราได้เตรียมเอาไว้ค่ะ แล้วก็ตัวไซรัปน้ำเชื่อมที่เราได้เตรียมเอาไว้ แล้วก็ใส่ลงไปให้ทั่วๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราใส่ลงไปในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ย มันจะเหลวเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นน้อยกว่าปริมาณที่ จะใช้แล้วก็ค่อยเติมทีหลังจะดีกว่า แล้วก็เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นไซรัปที่เราเตรียมเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ไม่ต้องเยอะมาก แล้วเดี๋ยวชิมตอนหลังค่อยเพิ่มเอาดีกว่า เดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปค่ะ แล้วมันจะแก้ยาก ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปั่นออกมายังไงบ้าง เนี่ยค่ะ แล้วก็ปั่น นี่ค่ะ เราจะมาดูว่าตัวด้านล่างเนี่ยค่ะ เริ่มเป็นครีมแล้ว เขาเลยเรียกว่าเป็น peanut butter ค่ะ มันจะไม่มีส่วนผสมของ butter แต่ว่าตัวเนื้อถั่วที่ปั่นจนละเอียดเนี่ย มันจะเป็นครีมคล้ายกับ butter ค่ะ ก็ปั่นลงไป เนี่ยค่ะ ปั่นลงไปเรื่อยๆ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันสุดท้ายนะคะ ว่าพอเสร็จออกมาแล้วเนี่ย peanut butter มันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าครีมของ Peanut Butter เนี่ยที่จาดีทำออกมาจะเป็นยังไงบ้าง จะออกมาเป็นเหมือนครีม Peanut Butter ค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบเป็น crispy อะค่ะ ก็ไม่ต้องปั่นให้ละเอียดมาก แต่ว่าถ้าใครชอบเป็นครีมเลยก็ปั่นอีกสักนิดนึงให้เป็นครีมมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าจาดีทำตัวนี้ให้เป็น crispy นิดนึง แล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานดูกันค่ะว่าเราจะเสิร์ฟกันยังไงค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ peanut butter ของเราจะดีได้ทาลงบนขนมปังแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวก็โรยถั่วค่ะ ถั่วต่างๆ หลาย ๆ ชนิดนะคะที่ได้เตรียมเอาไว้ จะได้มีเป็น crispy กรุบกรอบนิดนึงตอนเราทานค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาหั่นแล้วก็มาดูวิธีการจัดเสิร์ฟกันค่ะว่าเราจะจัดเสิร์ฟกันยังไง นี่จะดีมีอยู่หลายชนิดเลยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็อันนี้เป็นขนมปังที่ grill ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ หั่นวันนี้หั่นเป็นแบบสามเหลี่ยมนะคะ ตอนหั่นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใช้มีดธรรมดาที่ไม่มีฟันเลื่อยอะค่ะ ขนมปังมันจะไม่ฟู มันจะ นึบติดกันนะคะ แล้วก็มันจะไม่อร่อย ส่วนเดี๋ยวเราจะมาหั่นอีกชิ้นหนึ่งให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง หั่นยากนิดนึงเนาะมันติดถั่ว เนี่ยค่ะ ตอนหั่นนะคะ เราให้สไลด์มีดลงไปอะค่ะ ถ้าเรากดลงไปเนี่ย ขนมปังมันจะติดกันนะคะ จะเป็นขยักขยักตอนทาน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีสีสันด้วยค่ะ ของเราจะมีเป็นเนยถั่ว แล้วก็เป็นนี่เดี๋ยวมาจัดจานดูกัน ว่ายังไง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะดีโชว์ให้ว่าเป็นไง จะมีเป็นอัลมอนด์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟึบ เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็ ขอโรยด้วยอีกนิดหนึ่ง ตัว peanut butter ค่ะ เริ่ม เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ peanut butter ของจาดีสำหรับอัตราส่วนนะคะ จะไปหาชมได้ที่ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ